เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 26 กันยายน วันนี้ครับมาต่อเนื่องกับเรื่องของเซเนอร์ลัมเมนส์ที่ในคลิปรอบก่อนผมได้แจ้งอัปเดตของทางซามูเอล ลักเฮิร์สไปว่าโอกาสของทางเซเนอร์ลัมเมนส์ที่จะได้ลงสนามเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมแรกก็น่าจะมาถึงแล้วในวันเสาร์นี้สำหรับเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเตะเร็วด้วยนะครับเวลา 18:30 น.ตามเวลาบ้านเราและอัปเดตของนายด่านวัย 23 ปีรายนี้ครับก็ยังมีเพิ่มเติมเข้ามาจากทางไซมอนสโตนนักข่าวของ BBC ครับได้เผยมาว่าเซเนอร์ลัมเมนส์นะสร้างความประทับใจอย่างมากในการฝึกซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ได้รับเสียงตอบรับเชิงบวกจากทีมงานของรูเบนอาโมริมโดยตัวของลัมเมนส์นะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนใจเย็นสุขุมเกินวัยและก็ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างดีและกับในตอนนี้ครับหลังจากที่ตัวของลัมเมนส์นะใช้โรงแรมอาศัยนอนในช่วงที่ย้ายมาแรกๆเขาก็ได้ที่พักใหม่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเช่นกันด้วย ยังอยู่กับเรื่องราวของเซเนอร์ลัมเมนส์และตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับโดยอัปเดตจากทางเบนจาคอบที่ได้ไลฟ์ร่วมกับทางดิยูไนเต็ดสแตนเมื่อคืนที่ผ่านมาครับซึ่งทางเบนจาคอบนะมองว่าตอนนี้รูเบนอโมริมยังไม่ได้ไว้วางใจทั้งอันไตบายินเดียหรือว่าจะเป็นเซเนอร์ลัมเมนส์ที่เพิ่งซื้อเข้ามาแต่อย่างใดและอาจจะมีการขยับหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่หากว่าทั้งบายินเดียและก็ลัมเมนส์ยังไม่ตอบโจทย์แต่ก็แน่นอนครับก่อนจะมีการตัดสินใจในตำแหน่งผู้รักษาประตูอีกครั้งทางเซเนอร์ลัมเมนส์นะก็จะได้รับโอกาสลงพิสูจน์ฝีมืออย่างแน่นอนโดยที่เบนจาคอบส์นะครับได้ชี้แจงต่อเรื่องนี้ว่า รูเบนอาโมริมต้องการหานายทวารมือหนึ่งคนใหม่แต่ตอนนี้เขาจะให้เซเนอร์ลัมเมนส์ได้พิสูจน์ตัวเองก่อนหลังจากที่อังเดรโอนาน่าย้ายไปตุรกีและตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่อันไตบายินเดียกับทางลัมเมนส์แล้วซึ่งหนึ่งในสองคนนี้ต้องขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตามข้อมูลที่ผมได้รับมาคาดว่าเซเนอร์ลัมเมนส์จะได้รับโอกาสตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงคริสต์มาส เซเนอร์ลัมเมนส์จะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองเป็นมือหนึ่งเต็มตัวซึ่งอาจใช้เวลาอีกไม่กี่สัปดาห์จนถึงตลาดหน้าหนาวเปิดโดยทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยติดตามฟอร์มต่างเชื่อว่าเขานะพร้อมแล้วส่วนตัวผมมองว่าถ้าถึงช่วงคริสต์มาสแล้วยังไม่เห็นว่าลัมเมนส์ลงเล่นต่อเนื่องถือว่าน่าแปลกใจแล้วล่ะอย่างไรก็ตามในปี 2026 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเสริมผู้รักษาประตูอย่างแน่นอนเพราะว่าบายินเดียมีโอกาสจะย้ายออกและโอนาน่าก็จะไม่อยู่ต่อด้วยส่วนเป้าหมายที่ถูกพูดถึงก็คือเอมี่มาร์ติเนสซึ่งมีโอกาสกลับมาเป็นเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์มากกว่าช่วงมกราคมเนื่องจากว่าค่าตัวจะลดลงและอีกหนึ่งชื่อก็คือไมค์เมยองที่ตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงและอาจจะได้มาฟรีเพราะว่าสัญญาของเขาใกล้หมดแล้วกับเอซีมิลาน หลังจากนั้นครับเบนจาคอบได้อัปเดตสถานการณ์ในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังคงมีข่าวลือออกมาเรื่อยๆนะครับว่าจะมีการเสริมทัพอย่างแน่นอน ไม่ตลาดมกราคมนี้ก็จะเป็นซัมเมอร์หน้า ซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางเบนจาคอบได้ออกมาระบุว่า นักเตะอย่างอดัมวอร์ตันและก็คาร์ลอสบาเลบาคือกองกลางที่หลายสโมสรกำลังจับตาอยู่ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในทีมเหล่านั้น ทั้งสองคนถือว่าโดดเด่นมากๆ และก็รวมถึงเอเลียต แอเดสันของนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยอีกคน แต่หากว่าเราจะชี้เป้าไปที่คาร์ลอสบาเลบาแค่คนเดียว เขาน่าจะมีอยู่ 2 ประเด็นนะ ประเด็นแรกก็คือ ตลาดซื้อขายที่จะผลักดันให้เกิดการแย่งชิงตัวเขาจากหลายสโมสร ซึ่งแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดไม่ควรจะแปลกใจเลย และประเด็นที่2นะคือเรื่องราคา แม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่า 100 ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่สูงมากแล้ว และก็อาจจะเพียงพอให้ปิดดีลนี้ได้ แต่จากข้อมูลและก็วิธีการทำงานของไบรตันพวกเขานะมองว่านี่คือนักเตะที่อาจจะกลายเป็นค่าตัวแบบมอยเซสไกเซโดได้เลย ก็คือราว 150 ล้านปอนด์หรืออาจจะมากกว่านั้นภายใน 12 เดือนข้างหน้า นอกจากนี้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงมากๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเติมนักเตะในแดนกลางเข้ามาพร้อมกัน 2 คน แต่ผมไม่เห็นโอกาสที่บาเลบาจะถูกขายในเดือนมกราคมนี้หรอกนะ ส่วนการออกสตาร์ทที่เชื่องช้าอาจจะมีผลจากข่าวลือในช่วงซัมเมอร์ ส่วนรายชื่ออื่นๆที่อยู่ในลิสต์อาจจะพร้อมย้ายในช่วงตลาดมกราคม หากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงินทุนจากการขายคอบบี้เมนู ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มากันที่ข่าวลือร่วมกับรูเบนเนเบสกองกลางตัวเก่งทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ปีนะครับ ที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับอัลฮิลาในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งที่ผ่านมาไม่เกิน 2-3 สัปดาห์มานี้ครับ เจ้าตัวน่ะเคยตกเป็นข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาแล้วรอบหนึ่ง เกี่ยวกับการกลับมาค้าแข้งในยุโรป ซึ่งรูเบนอาโมริมน่ะกำลังพิจารณาเจ้าตัวอยู่ด้วย ทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของทางแกรมเบลลี่นักข่าวจาก Standard Sport Club ได้เปิดเผยล่าสุดมาว่า3สโมสรในอังกฤษได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ และก็นิวคาสเซิลต่างถูกติดต่อสอบถามจากตัวแทนของรูเบนเนเบส ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะในความดูแลของเขาเข้าร่วมทีม หลังจากเจ้าตัวเนี่ยต้องการจะกลับมาเล่นในยุโรปอีกครั้งในปีหน้า อย่างไรก็ตามนะครับ การย้ายออกจากอัลฮิลาลในเดือนมกราคมนี้เลย ก็ยังมีความเป็นไปได้เช่นกัน โดยเฉพาะสำหรับการยืมตัวแต่ทว่าสำหรับตลาดซัมเมอร์หน้าก็มีแนวโน้มที่มากกว่าที่รูเบนเนเบสจะย้ายออกครับ และการย้ายทีมอาจจะไม่ต้องใช้เงินมากด้วย เพราะว่าเจ้าตัวน่ะเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นกับทีมในซาอุดิอาระเบียนั่นเอง ยังอยู่กับเรื่องในตำแหน่งแดนกลางนะครับ โดยเป็นรายงานของเซอร์เมลลักเฮิร์สที่ได้พูดถึงคอบบี้เมนูกับโอกาสลงเล่นตัวจริงครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีกปีนี้ของเจ้าตัว ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเสาร์นี้เลยด้วย ซึ่งทางเซอร์เมลักเฮิร์สนะครับได้เผยข้อมูลวงในมาว่า ตอนนี้คอบบี้เมนูกำลังฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นมากๆ โดยเฉพาะด้านการเล่นเกมรับ ร่วมกับรูเบนอาโมริมและก็ทีมงาน ซึ่งเขาก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่สำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 เพื่อจะได้มีโอกาสลงสนามเคียงข้างบรูโน่ แฟร์นันเดสในระยะยาวนั่นเองครับ ทางด้านความเคลื่อนไหวของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่าทีมชาติบราซิลครับก็มีอัปเดตเข้ามาจากซามูเอล แล็กเฮิร์สเช่นกันว่า ตอนนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าคาเซมิโร่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอนครับหลังจากที่หมดสัญญาโดยไม่มีการเปิดใช้ออปชั่นขยายอีก1ปีแต่อย่างใดส่วนกับข่าวลือที่ว่าคาเซมิโร่เรียกร้องสัญญาใหม่เป็นเวลา2ปีพร้อมกับยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองลงมาจาก 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลงมาเหลือ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดครับด้วยคาดว่าหลังออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป้าหมายต่อไปของคาเซมิโร่ก็จะเป็นที่ซาอุดิอาระเบียที่ตอนนี้หลายทีมเริ่มขายขนมจีบเจ้าตัวแล้วส่วนโอกาสที่จะย้ายไปเล่นยังเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เขาเองก็ยังไม่ปิดโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าข้อเสนอมหาศาลจากซาอุดิอาระเบียก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าหากว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะไปกวยเงินในช่วงท้ายอาชีพนั่นเองครับ มาปิดท้ายกันที่ความเห็นของเวนรูนี่ตำนานดาวยิงทัพผีแดงเราครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้พูดประโยคที่แฟนผีหลายๆคนต้องเห็นด้วยนั่นคือการที่เขาได้บอกว่าแข้งผีแดงชุดปัจจุบันเนี่ยมีความมั่นใจมากจนเกินไปรู้สึกว่าตัวเองแตะต้องไม่ได้เพียงเพราะว่าเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทางรูนี่นะครับก็มองว่าความมั่นใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ต้องมีผลงานและก็ความสำเร็จรองรับไม่ใช่หยิ่งผยองเพียงเพราะว่าได้สวมเสื้อแข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นโดยต่อเรื่องนี้ครับทางเวนรูนี่ได้ให้ความเห็นมาว่า ผมเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรดานักเตะดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนในช่วงเวลานี้ผมรู้ว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองมีทองคำเคลือบอยู่ที่ตัวและใครๆก็แตะต้องไม่ได้ผมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะผมเคยเล่นด้วยทัศนคติแย่ๆแบบนั้นด้วยผมเคยยืนในอุโมงค์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดและก็มองหน้าของเจมส์คอลลินส์ตอนที่เล่นให้กับเวสต์แฮมหรือว่าจะเป็นแอสตันวิลล่านี่แหละและก็คิดในใจว่าน้ำหน้าอย่างเองเนี่ยจะมาทำอะไรได้และแบบเดียวกันผมเคยมองไปที่กองหลังคนอื่นๆแล้วก็คิดว่าไม่มีใครจะหยุดผมได้อย่างแน่นอนไม่มีแน่ๆมันเป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งที่มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือผมสามารถพูดเรื่องนี้ได้เพราะว่าเราเป็นแชมป์เกือบจะทุกปีดังนั้นมันก็จะมีความเย่อหยิ่งในตัวเองเป็นบางครั้งแต่สำหรับบางคนในทีมตอนนี้แค่อาศัยชื่อเสียงของสโมสรเพื่อทำแบบนั้นในขณะที่พวกเขากลับไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรด้วยตัวเองเลยสักอย่าง และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 26 กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ